คนจน และคนชนชั้นกลางทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยใช้เงินทำงาน และในเช้าวันเสาร์ที่แจ่มใสนั้น ผมได้เรียนแนวคิดใหม่ที่แตกต่างจากพ่อจนเคยสอน ผมเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างคนทั้งสองคน ที่สอนให้เรียนในวิชาที่ต่างกัน พ่อนักการศึกษามักสอนให้ผมเป็นเหมือนพ่อ ลูกต้องขยันเรียนสอบได้คะแนนดีๆ จะได้งานบริษัทที่มั่นคง เงินเดือนสูงๆ ผลตอบแทนหลายอย่าง ส่วนรวย ต้องการให้ผมรู้ว่าจะใช้เงินทำงานให้เราได้อย่างไร บทเรียนของพ่อไม่ได้เรียนในห้องเรียนแต่เรียนในชีวิตจริง พ่อรวยเริ่มสอนเรียนบทที่1ต่อไป ฉันดีใจที่เธอไม่พอใจจากค่าจ้างชั่วโมงละ10 เซนต์นั่น ถ้ายอมรับค่าจ้างต่ำๆนั้นฉันคงสอนเธอไม่ได้ ความต้องการความอยากได้และอารมณ์ที่รุนแรง เป็นพลังงานมหาศาลที่จะผลักให้คนเรานั้นได้เรียนรู้ ถ้าเป็นเรื่องเงิน คนทั่วไปมักจะเลือกเอาที่ปลอดภัยไว้ก่อน คนเหล่านี้มักไม่มีความการหรืออยากได้ที่รุนแรง สิ่งที่เขามีคือความกลัว ทำให้ยอมรับเงินเดือนถูกๆอย่างนั้นเหรอฮะ ใช่ บางคนคิดว่าฉันเอาเปรียบคนอื่น เพราะให้ค่าจ้างน้อยกว่าพวกที่ทำงานในไร่อ้อยหรือข้าราชการ แต่ฉันว่าพวกเขาต่างหากที่เอาเปรียบตนเองด้วยความกลัวที่มีอยู่ของพวกเขาเอง คุณให้ค่าจ้างผมแค่วันละชั่วโมงละ10 เซนต์เป็นบทเรียนอย่างนั้นเหรอฮะ ถูกต้อง พ่อของเธอเรียนสูงได้งานดีมีรายได้มากพอสมควร แต่มีปัญหาเรื่องเงินเพราะอะไร ก็เพราะเขาไม่เคยเรียนเรื่องการเงินที่โรงเรียน ยิ่งกว่านั้น เขายังยอมทำงานเพื่อเงิน แต่คุณไม่ได้ทำงานเพื่อเงินเหรอฮะ ใช่ เธอ อยากทำงานเพื่อเงิน เธอต้องไปเรียนเอาที่โรงเรียน แต่ถ้าเธออยาก เรียนวิธีให้เงินทำงานให้เราฉันจะสอนให้ จะสอนก็ต่อเมื่อเธออยากเรียนจริงๆเท่านั้น อย่างนี้ใครๆก็อยากเรียนวิธีใช้เงินทำงานได้ทั้งนั้นสิครับ ไม่หรอก เพราะการที่ทำงานเพื่อเงินนั้นง่ายกว่า โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีความกลัวเป็นพื้นฐาน ผมไม่เข้าใจ อย่าเพิ่งห่วงเรื่องนั้นเลย ตอนนี้ขอให้เพียงรู้ว่าความกลัวนี่แหละทำให้คนยังต้องเป็นลูกจ้าง เพราะเขากลัวที่จะไม่มีเงินจ่ายหนี้ กลัวจะถูกออกจากงาน ไม่มีเงิน กลัวจะต้องเริ่มต้นที่ใหม่ นี่แหละคือผลจากการเรียนเพื่อเป็นลูกจ้าง เพื่อมาทำงานเพื่อเงิน คนส่วนใหญ่เป็นทาสเงิน แล้วก็โกรธนายจ้าง วิธีให้เงินทำงานเป็นวิชาต่างจาก ที่อื่น แน่นอน เช้าวันนั้นเพื่อนๆกำลังเล่นเบสบอลอย่างสนุกสนาน แต่ผมดีใจที่ผมตัดสินใจทำงานชั่วโมงละ10 เซนต์ เพราะผมกำลังได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่เพื่อนๆไม่มีโอกาสได้เรียนจากโรงเรียน พร้อมจะเรียนหรือยัง พ่อรวยถาม พร้อม ผมตอบด้วยรอยยิ้ม ฉันรักษาสัญญาที่ให้เสมอ ฉันสอนเธออยู่ห่างๆ เห็นไหมว่าอายุเพียง9 ขวบ เธอก็ได้รู้แล้วว่า การทำงานเพื่อเงินนั้นเป็นอย่างไร ลองคิดดูว่าเธอต้องทำงานไปสัก50 ปี แล้วเธอจะเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่มีความ อยู่และมีชีวิตอยู่อย่างไร ผมไม่เข้าใจ เธอรู้สึกยังไงตอนที่รอฉันครั้งแรกเพื่อได้งาน ครั้งที่สองเพื่อขอขึ้นค่าจ้าง แย่มากเลยฮะ ถ้าเธอเลือกงานเพื่อเงิน ชีวิตของเธอก็จะเป็นอย่างนั้น พ่อรวยบอก แล้วตอนที่คุณมาร์ตินให้ค่าจ้างเธอ30 เซนต์เธอรู้สึกอย่างไร รู้สึกว่ามันน้อยมาก รู้สึกผิดหวัง คนที่ทำงานเพื่อรับเงินเดือนก็รู้สึกอย่างนั้น โดยเฉพาะหลังถูกหักภาษีประกันสังคม เธอยังดีที่ได้เต็มๆ หมายถึงว่าพวกเขาไม่ได้เงินทั้งหมดหรอฮะ ก็ใช่นะสิ เขาต้องจ่ายให้รัฐบาลเป็นคนแรก ยังไงฮะ ภาษีไงล่ะ รายได้ทุกบาททุกสตางค์ถูกหักภาษี เวลาใช้เงินก็เสียภาษี ฝากธนาคารก็เสียภาษี ตายก็เสียภาษี ทำไมเรายอมให้รัฐบาลทำอย่างนั้น แต่คนรวยไม่ต้องยอมหรอกนะ เพราะคนจนและชนชั้นกลางเท่านั้นที่ยอม พนันได้เลยว่าพ่อเธอเสียภาษีมากกว่าฉัน ทั้งๆที่ฉันมีรายได้มากกว่า ทำไมเป็นล่ะฮะ มันยากที่เด็กอย่างผมจะเข้าใจ พวกเขายอมให้รัฐบาลทำอย่างนั้นได้ยังไง พ่อรวยนั่งนิ่งคิดสักครู่รอให้ผมหยุดถาม และใช้ความคิด จริงสิ ผมจำได้ว่าพ่อจนมักบ่นเรื่องทำงานเพื่อเสียภาษีจำนวนมาก แต่พ่อก็ไม่เคยแก้ไขเลย พ่อยอมให้เขาผลักพ่อไปมา พร้อมจะเรียนอีกหรือยัง พ่อรวยถาม ผมจึงพยักหน้า สิ่งที่เราต้องเรียนรู้นั้นมีมากมาย การเรียนรู้วิธีการใช้เงิน ทำงาน เป็นวิชาที่ต้องเรียนกันชั่วชีวิต คนส่วนมากจะหยุดทันที ที่ออกจากมหาวิทยาลัย ความจริงแล้ว การเรียนรู้เรื่องเงินนั้นไม่สิ้นสุด ยิ่งเรียนก็ยิ่งรู้ว่าเราต้อง เรียนมากขึ้นอีก คนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อเงินจับจ่ายใช้สอยและค้นพบว่า ตัวเองมีปัญหาเรื่องเงิน เขาก็ยิ่งทำงานมากขึ้นเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น เพราะคิดว่านี่คือการแก้ปัญหา พ่อของผมมีปัญหากับภาษีเพราะเขาไม่เข้าใจเรื่องเงินหรอครับ ภาษีเป็นเพียงส่วนของการ ที่มีปัญหาเรื่องเงิน คนส่วนใหญ่ไปโรงเรียนแล้วก็จบออกมาทำงานเพื่อเงิน เขาไม่เคยเรียนรู้วิธีการใช้เงินทำงานให้พวกเขาเลย เอาล่ะ ตอนนี้เธอยังอยากเรียนรู้วิธีการใช้เงินทำงานอยู่หรือเปล่า ผมพยักหน้า ดีอย่างนั้นเธอไปทำงานได้แล้ว คราวนี้ฉันจะไม่จ่ายค่าจ้างเธอเลย อะไรนะฮะ หูผมฝาดไปแน่ เธอได้ยินไม่ผิด คราวนี้เธอต้องมาทำงานให้ฉันทุกเสาร์ เสาร์ละ3 ชั่วโมงโดยไม่ได้ค่าจ้างอะไรเลย ก็เธออยากเรียนวิธีงานเพื่อเงินไม่ใช่เหรอ ฉันคุยกับไมค์แล้ว เขาตกลง ตอนนี้กำลังทำความสะอาดกระป๋องสินค้าอยู่ ทำฟรี เธอก็ควรเริ่มได้แล้ว ไม่ยุติธรรมนี่ฮะ คุณน่าจะจ่ายบ้าง ถ้าเธออยากเรียน ก็ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเธอก็เหมือนสองคนหน้าที่ออกจากห้องนั่งเล่นเมื่อครู่ เขาทำงานเพื่อเงินและหวังเพียง เพื่อว่าจะได้ไม่ถูกไล่ออก หรือเหมือนพ่อเธอที่มีรายได้สูงๆและมีหนี้จำนวนมาก เขาจึงต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ ถ้าต้องการอย่างนั้นฉันจะจ่ายชั่วโมงให้เธอละ10 เซนต์ หรือถ้าไม่พอใจเธอจะเลิกแล้วหางานอื่นที่ทำเหมือนหลายๆคนชอบทำก็ได้นะ ผมจะทำยังไงใช้หัวสิ พ่อรวยตอบ ผมเบาๆ หลังแล้ววันหนึ่งเธอจะขอบใจฉันที่ให้โอกาสเธอได้เรียนรู้ ให้เธอได้เป็นเศรษฐี ผมนั่งนิ่งทำไมเหตุการณ์กลับตาลปัตรแบบนี้ได้ ผมเดินเข้ามาขอขึ้นเงินเดือนแต่กลับกลายเป็นว่าผมต้องทำงานโดยไม่ค่าจ้างสักบาทเดียว พ่อรวยตบหัวผมอีกครั้งคือพร้อมบอกว่าการใช้หัวจำไว้ แล้วการกลับไปทำงานได้แล้วตอนนี้